ท่านสาธุชนพุทธบริษัททัางหลายสำหรับวันนี้ก็มาฟังด้านทานบาร,รมีต่อไปแต่ก่อนที่จะฟังอย่างอื่นอย่าลืมว่าเราหาทางปิดอวัยภูมิซะก่อนว่าผลของบาปใดๆที่ทําแล้วในการก่อนเราจะไม่ยอมรับผลคือไม่ยอมไปเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นสุะกายเป็นสัตติฉานอีกต่อไป ถ้าจะเกิดเป็นมนุษย์เกิดใช้เวลาน้อยที่สุดแล้วก็ไปนิพพานนั่นก็คือหนึ่งมีความรู้สึกยุดเสมอว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงคิดไว้เสมอว่าชีวิตเราอาจจะตายวันนี้ก็ได้จะได้ทำความดีความดีที่จะป้องกันอบายูมิก็คือหนึ่งยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า เพะธรทำแลพระอริยสงฆ์ปฏิบัติตามท่านไม่ฝ่าฝืนแล้วก็สองรักษาศีลตามสภาวะให้ครบถ้วนอย่าให้บกคร่องสำหรับคราวาตมีความสำคัญที่ศีลห้าถ้าทรงชิ้นแปดได้ก็ดีถ้าแปดไม่ไหวก็ไม่เป็นไรชิน้นห้าพอและจิตใจคิดไว้เสมอว่าถ้าตายคราวนี้ การเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นทุกข์เราไม่ต้องการอีกการเบเิวดาหรือพรหมเป็นสุขทั่วคราวหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องลงมาใหม่ <c oughs> เราไม่ต้องการอีกส่วนที่เราต้องการจริงๆนั่นคือพระนิพพานทรงกำลังความดีอย่างนี้ให้ส่งตัว เราจะไม่ถอยหลังไปสู่อวัยวูผุมบาปเก่าๆไม่สามารถจะให้ผลเราได้เป็นการป้องกันอันตร,รายของตัวเองไว้ก่อนตอนนี้ไปก็มาคุยกัเรื่องทานบาร,รมีอย่าลืมว่าการใช้บาร,รมีทุกอย่างต้องใช้ปัญญานำหน้าท่จะบอกว่าปัญญาทั้งเรียงไว้ข้อที่สีนั่นเป็นเรื่องของท่าน แต่เราเวลาจะใช้จริงๆต้องใช้ปัญญานำหน้าคนไม่มีปัญญาให้ทานไม่ได้เราที่แล้วพูดนั่นแล้วษนะก็พระที่คนจะให้ทานไม่ว่าคนที่คนจะให้ทานดูตามลําดับฟังก็จดจําไว้ด้วยแต่ลีลาภายนอกอย่ามองกันให้นักอย่าติดให้มากเกินไปเพราะของเลวนะ่ะ มักจะทำสีสวยของดีก็ปล่อยธรรมดาธรรมดาอาจจะเป็นสิ่งที่เราคิดว่าไม่น่าจะมีคุณค่าก็ได้ตัวอย่างที่เราจะเห็นอยู่ในการให้ทานอย่างสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระยจมารสุนทรเด็จไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลกนี่จะมาพูดถึงเรื่องสวรรค์ กบรนดาญ,ญาโยมผู้ฟังในวัดไม่มีใครส,สงสัยเรื่องสวรรค์พมโลกนิพพานนรกแล้วการเกิดการตายไม่ไม่ไม่สงสัยแล้วทั้งนี้เพราะไร้ว่าส่วนใหญ่ที่นั่งรับฟังเป็นคนที่ฝึกมโนยิธิได้ดีแล้วก่สามารถพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเคยตกนรกมาเท่าไหร่คุ้มไหนบ้าง เป็นเปริดแปรงสุรกายเป็นสติฉานมันแล้วเป็นมนุษย์มาแล้วเคยเป็นเทวดาและพรหมมาแล้วยั้การพูดถึงสวรรค์เป็นที่ไม่หนักใจขบุคุณผู้ฟังทุกท่านที่ฟังอยู่เวลานี้ในสมัยมื่องค์สมเด็จพระจินสร์ศรีสถทิบันดุกคมพลศิลาอาจเวลานั้นมีเทวดาสองท่าน มาเฝ้าองค์สมเด็จพระบรมโลกันาถก่อนคนอื่นทั้งหมดเว้นไว้แต่พระอินทร์พระอินทร์ท่านเป็นยัพยั้นรับจุก่อนถ้ามีเทวดาองค์หนึ่งมาคือท่านพระอินทากาเทพบุตรมาน,นั่งอยู่ข้างข้างข้างขาเบื้องขวาท่านอังกุละทเทพบุตรมาน,นั่งขาเบื้องซ้ายเทวดามายกระมาก,มา,กมายหมดดาวดิงท่านอินทากะเทพบุตรนั่งตรงที่เดิม แต่ท่านอังกุละเทพบุตรต้องถอยหลังไปอยู่ท้ายบริษัทอยู่ริมนอกเพราะเป็นเทวดาที่มีบุญน,น้อยที่สุดในดาวดึงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงถามท่านอังกุละเทพบุตรท่านทรงบรนดาลให้เสียงท่านและก็เสียงเทวดาที่พูดกันได้ยินถึงคนที่คอยท่านอยู่ที่เมืองพาราณสีที่เมืองมนุษย์ คนทุกคนฟังชัดองค์สมเด็จพระสงฆ์สวัสดิ์ถามว่าอังกูละเมื่อสมัยเมตถาคตขึ้นมาใหม่ๆมาถึงใหม่ๆเธอนั่งใกล้ข้างขาข้างซ้ายเวลานี้เทวดาทั้งหลายมากันครบถ้วนแต่ว่าเธอกำลังนั่งท้ายบริษัทตรตถ,ถาคตอยากจะทราบว่าในสมัยที่เธอเป็นมนุษย์ เธอทำบุญอะไรไว้จึงเป็นวรดาที่มีบุญน้อยที่สุดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเตวโลกท่านอังกุลละจะได้กราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าพันเตภะกวาข้าที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเดียวกันในสมัยที่ข้าพระพุทธเจา้าเป็นมนุษย์เป็นมหาเศรษฐีมีทรัพย์มาก แล้วก็เป็นสมัยนั้นเป็นต้นกับคนมีอายุยืนมากอายุถึงแปดแปดหมืนปีจึงตายต่อมาสมัยที่ข้าพระเจ้าเป็นคนแก่เลืสองหมื่นปีจะสิ้นอายุยังได้ให้ตั้งโรงทานแปดสิบแห่งคือหนึ่งโยตตัวหนึ่งแห่งโรงทานนี้ให้ทานแกคนกำพร้าคนเดินทาง ทั้งกลางวันและกลางคืนถ้าหารการบริโภคภาพผลทุสบายของใช้ตามสมควรแต่ว่าเวลานั้นว่างจากพระพุทธศาสนาคนไม่มีศีลไม่มีธรรมเมื่อคนไร้ศีลนั้นใต้ธรรมไม่มีพระพุทธเจ้าสรงสอนบุญญาธีการที่ได้จึงน้อยเกินไปลงทุนมากสองหมื่นปี ตั้งโรงทานแปดสิบแผงเลี้ยงไม่จำก,กัดเขาบรรดาท่พุทบริษัทเขาคิดเอาว่าเขาต้องใช้เงินมานักเท่าไหร่ <c oughs> แต่ว่า <c oughs> สายที่คนผู้รับเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์ท่านผู้ให้ก็ไม่ค่อยจะบริสุทธิ์นักเวลานั้นศีลธรรมน้อยเกินไปเป็นของธราบรรดาของชาวโลก วัตถุทิฏฐานที่ได้มาก็เข้าใจว่าไม่ค่อยจะบริสุทธิ์ฉะนั้นเวลาตายจากความเป็นมนุษย์จึงมาเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงมีอิเป็นเทวดาที่มีบุญน้อยที่สุดเมื่อข้าพระเจ้ามาถึงไม่ใหม่นั่งใกล้พระโอแต่ใน,นีสุดก็ต้องมานั่งทายพระบุญญาธิการไม่เท่าเทวดาทั้งหลายหลังจากนั้นองค์สมเด็จไปจอมไตร จึงได้ส่งถามท่านอินทกาเทพบุตรว่าอินเกะเมื่อตาคตมาถึงใหม่ๆเธอมาถึงแล้วก็นั่งตรงนี้เวลานี้เทวดามาบทมาหมดสวรรค์ชั้นดาวดึงสัตทวโลกเธอก็นั่งตรงนี้ตาคตอยากจะทราบว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์เธอสร้างความดีคือบุญกุศลอะไรไว้ จริงเป็นเทวดาที่มีศักดา์าใหญ่นอกจากพระอินทร์ท่านอินทรกาเทพบุตรกราบทูนในองค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าว่าพันตีพระกว,วาแค่แต่องค์สมเด็จพระภู้มิมีพระพ่ายเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้ขาข่าการที่ข้าพระพุทธเจ้าสมัยเป็นมนุษย์นั้นเป็นคนที่คนจนที่สุดหมายกว่าว่าเป็นคนจนอยู่ในป่า ต่อมาท่านพ่อตายเหลือแต่ท่านแม่ก็มีความกระตันยูรู้คุณแต่แม่เลี้ยงแม่ด้วยการตัดฟืนเหนื่อยยากลำบากขนาดไหนก็ไม่สนใจสนใจอย่างเดียวว่าทำอย่างไรแม่จึงจะมีความสุขต่างกำลังที่ให้ท่านได้ฟังตอนนี้ก็คิดด้วยในบรรดาญ,ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ว่าคนที่มีความรู้คุณยอมรับนับถือความดีของบุคคลผู้มีคุณและสนองคุณทันนี้สมเด็จพระสัมมาทิเจ้าทรงสรรเสริญว่าเป็นคนดีตามพระบาลีว่านิมิตตังสาธรูปานังกาตัญญูกตเวทิตาถึงแปลว่าบุคคลใดรู้อุปการะคนที่ท่านทำแล้ว และก็ททาดีสนองตอบแทนคุณท่านเราขอสรรเสริญบุคคลนั้นว่าเป็นคนดีเป็นนั้นว่ามาองค์สมเด็จปิจินสีสดับแล้วท่านก็เล่าต่อไปไอดกะะก็ถวายถวายคําตอบต่อไปว่ามาวันหนึ่งมีพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนามา ก็เป็นเวลาที่พอดีมีอาหารอยู่บ้างตามฐานะก็คนจนคนป่าอย่ามปกติไม่มีโอกาสได้ทำบุญพ้นพระนานๆจะพบสักครั้งหนึ่งบางทีมีของสำหรับทำบุญคนจนนี่ก็ไม่มีพระบางครั้งพระมาก,ก็ไม่มีของถวายก็เลย้จำใจจำนิ่งก็อยากจะถวาย วันนั้นพอดีของในครัวพอม,มีอยู่บ้างพระก็มาพอดีมีโอก,กาสได้รัตนาพระถวายเป็นสังฆทานครั้งเดียวในชีวิตในชีวิตข้าพระเจ้าเป็นคนจนถวาย้าสังฆทานครั้งเดียวแต่ก็มีความกตัญญูรู้คุณกับแม่ด้วยตายจากความเป็นคนที่ไม่เกิดเป็นเทวดาเป็นสวรรค์ยันดาวดึงสธิวโลก เป็นเทวดาที่มีอนุภาพมากกว่าเทวดาอื่นนอกจากพระอินทร์นบรรดาท่านพุทธบริษัททหลายฟังแล้วจะต้องคิดว่าท่านอังกุละเทพบุตรทําบุญมากแต่ว่ามีอนิสงส์น้อยท่านอินทกาเทพบุตรทําบุญน้อยแต่มีอนิสงส์มากเรื่องนี้มีมากในพระพุทธศาสนา ดังนั้นการบำเพ็ญกุศลในบรรดาท่านผู้ทธบริษัททันหลายโดยทุนนาต้องเลือกเขตเลือกนาการหว่านพืชในที่ดอนเกินไปไม่มีน้ําเลี้ยงพืชก็แห้งตายการหว่านพืชในที่ลุ่มเกินไปน้ําท่วมพืชก็ตายจะต้องดูทือพื้นนาที่ดีๆ ข้าวจะเพื่อจริงๆจะงามผลเยียดกมีผลคุ้มค่าและเกินค่าที่เราทำอย่างท่านอินทกาธิบุษรท่านเป็นคนจนแสนจนแต่ว่าท่านถวายสังฆทานตามเขตในพระพุทธศาสนาแล้วก็มีความกตัญญูรู้ทุนรวิดามันดาอันนี้เป็นปัจจัยสูงสุดฉะน,น้การบำเพ็ญทานให้ทานของบรรดาท่านพุทธบริษัท ก่อยากจะทราบให้ใครทานแก่คนประเภทไหนมีในสงดีขนาดไหนก็ดูวันต้นเสียงนี่ก็บันทึกเสียงไว้ถ้าสงสัยแล้วก็ฟังเสียงไปเปิดเทปดูฟังดูจะทราบว่าเราจะเลือกทำบุญให้สูงสุดตามที่เราจะเพ่งได้ <c oughs> แต่ก็ไปที่หน้าปลื้มใจที่คณะบรรดาญาโยมพุทธบริษัท และพิสูจน,น์สมณณรทั้งในวัดก็ดีนอกวัดก็ดีนิยมการบำเพ็ญทานอันดับสูงในคืนหนึ่งพอใจในการถวายสังฆทานถวายสังฆทานนี่มีของมาถวายจัดเป็นสังฆทานเป็นชุดโดยเฉพาะก็มีของน้อยก็มีของมากก็มีนี่เป็นสังฆทานในเดือนกนยายสองก็มีมากท่านนิยมมาเลี้ยงพระ การเลี้ยงพระสงฆ์ตัณฑ์สี่รูปขึ้นไปนะไม่ต้องบอกเป็สังฆทานเป็นสังฆทานร้อยเปอร์เซ็นต์และการใส่บารหน้าบ้านโดยไม่จํากัดพระอันนี้ก็เป็นสังฆทานอันนี้สงฆ์ใหญ่มากที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยกย่องว่าการบําเพ็ญทานถวายทานแด่พระองค์เองร้อยครั้งมีผลไม่เท่าถวายวิหารทานครั้งเอขอสังฆทานครั้งหนึ่ง ในอีเการในสองบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทพระก็ดีเนก็ดีที่นั่งอยู่ที่นี่นิยมการช่วยส่งเสริมในการสร้างวิหารฐานถึงก็มาบสร้างห้องเป็นห,ห้องเป็นชื่อของตัว,ตวเองให้ชื่อนำไปติโชว์ที่่ติดชื่อว่าจะได้ทราบว่าใครทําไว้บุตรหลานจะได้โมทนาด้ส่วนบุญด้วยสร้างพระพุทธร,รูปสวยสดงดงาม ก็จองกันไว้ถึงสามร้อยโอทางวัดก็ยังไม่มีที่ให้กำลังจะสร้างที่พศสองพันห้ารอยี่สิบเจ็ดส่วนที่เหลือจะได้ทำเวลล่ยี่สิบแปดโอปีพศสอ2พันก็พยายามจะทําให้ครบจะครบแล้วไม่ครบก็ไม่แน่สุดแล้วแต่ช่างช่างเขาก็เร่งรัด <c oughs> แต่ว่าต้องสร้างอาคารก่อนอันนี้ก็อยากจะบอกบุญ ว่าอาคารสําหรับพระพุทธรูปยังไม่มีใครบริจาคทรัพย์หลังหนึ่งก็ราคาประมาณ 30, สามหมื่นเศษเศษไม่เกินสี่หมืหากว่าจะบริจาคทรัพย์สักสามหมื่นก็ทําได้อาคารสําหรับพระพุทธรูปนะก็เป็นอาคารคล้ายคลึงกับที่ท่านเห็นที่วัดนั่นแหละรวมความปรการบริจาคทานขขงบรรดาท่านพุทธบริษัททําถูกต้อง อย่างนี้มีอาน,นิสงส์งมากนี่แหละพูดรืองักษาะนการถวายฐานว่าเคยคนถวายมันมีเยอะแต่ว่าถ้าพระก็ดูให้มากถ้าพูดไม่ตรงกับพระพุทธเจา้าเราไม่ให้เลยดีกว่าทั้งนี้พ่อะไรพรวกเราเป็นสาว,วกขององค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทติเจา้า <c oughs> ทางที่ดีบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี่ อาตีตังสียานท่านได้แล้วอน,นาคตตังสยานก็ทําได้แล้วปุเพนิวาสานติยานก็ทําได้แล้วจุตูปปาติยานก็ทําได้แล้วมโนยิทิก็ทําได้ <c oughs> ท่านก็จะใช้อน,นาคตังสียานทูลถามเลยว่าพระองค์นี้ที่เราจะทําบุญด้วย เป็นพระที่มีความบริสุทธิ์ผุดผ่องขนาดไหนบริสุทธิ์ขั้นศีลหรือว่ามีจิตเป็นเป็นฌานสมาบัติหรือเป็นพระอริยเจ้าขั้นไหนถ้าเราหาความบริสุทธิ์จริงๆไม่ได้ก็จงอย่าถวายทานเป็นส่วนบุคคลถวายเป็นสังฆทานไปเลยสังฆทานของเรามียริสงสมบูรณ์แบบ ถ้ว่าที่ท่านกินท่านชาักของเราท่านกันลงเอเวจีมานรกไปเองเราพิสูจน์ได้อานนา,าตตางทยานเห็นหน้าคนที่ยังไม่ตายจะต้องการถามทราบว่าความดีหรือความชั่วที่จะมีในขณะนี้ท่านมีดีเท่านี้เราทําบุญกับท่านจะมีผลที่ไหนหรือว่าเวลานี้ถ้ามีความประพฤติข้างหน้าเราเห็นว่าท่านมาดี แต่ว่ารับหลังเราไม่ทรบาบก็อยากจะทราบว่าพระองค์นี้ถ้าตายจากความเป็นมนุษย์จะไปอยู่ที่ไหนถ้าทราบว่าท่านไปอยู่อาวาัยภูมิไปให้เกิดไกลสักหน่อยก็จะดีไม่ต้องเกรงใจกันถ้าเขื่อนสนับสนุนก็เป็นการสนับสนุนโจรผู้ทำลายพระพุทธศาสนาการทำลายพุทธศาสนาเป็นการทำลายชาติไปในตัวด้วย พระพุทธเจ้าเทศว่าอย่างนี้คนนั้นหลายยอมรับนับถือตามคาสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาทัพพุตธเจ้าแต่พู้นั้นพูดไปคนหนทางทางนี้คนที่มีความยอมรับนับถือคนพวกนั้นที่เป็นมิจฉาทิฏฐิก็จะเกิดแตกร้าวกับคนที่เป็นสมมาทิฏฐิคนไทยทั้งชาติจะแบ่งเป็นสองพวกจะเกิดเระ่ําสัมปสายพรที่สุดก็จะตีกันเอง เมื่อเราตีกันเองยับเย็นทําไงฆ่าศิกรรมยึดประเทศแบบสบายๆพระพุทธศาสนาก็สลายตัวไปเราทั้งหลายที่นั่งคุยกันอยู่ที่นี่ไม่มีใครมีความสุขดีไม่ดีเขาก็มาได้แล้วอาจจะตายไปเลยฉะนั้นจงอย่าเลี้ยงโจรผู้ทําลายความสุขของพวกเราอย่าเลี้ยงโจรผู้ทําลายความดีของชาติอย่าเลี้ยงโจรผู้ทําลายพระศาสนาให้ย่อยยับ ้เสืส่อมศูนย์ต่อไปก็มาพูดาทางเล่าษณะนาการจะให้ทานแต่ทานบารมีนี้ต้องมีคุณธรรมหลายอย่างอันดับแรกเราต้องมีปัญญาปัญญาต้องมีแน่คนไม่มีปัญญาไม่ให้ทานอย่างนั่งท่านที่นั่งอยู่นี่ทุกคนก็เป็นคนมีปัญญาถ้าไม่มีปัญญาเห็นว่าการทำบุญกุศลในพุทธศาสนาดี ทุกคนก็ไม่มานั่งที่นี่ <c oughs> การมาที่นี่ต้องเสียเงินเสียทองเสียเวลาการงานผลประโยชน์ที่เพิ่งได้ทางบ้านต้องสูญเสียไปเพราเราที่งานมามาก็ต้องเสียค่ารถเสียค่าเรือเสียค่าผ่านนทะที่มีรถมาเองอยังเสียแพงใหญ่แล้วมาที่วัดก็ยังต้องเสียเงิน เสียส่วนไหนอาหารการบริโภคบางวันวัดก็เลี้ยงบางวันวัดก็มาเด้เลี้ยงอย่างวันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์สามวันนี้มาเท่าไรวัดก็เลี้ยงหมดแต่นอกจากนั้นทุกคนต้องเลี้ยงตัวเองเว้นไ้แต่วันสําคัญก็เป็ศาสนาที่มีขึ้นอันนี้วัดเลี้ยงพยายามปกติวัดจะเลี้ยงเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์และวันจันทร์สามวัน ทุกคนมาสามวันไม่ต้องเสียค่าอาหารแต่ว่าค่าบุหรี่กาแฟต้องเสีย,ยเลี้ยงเฉพาะอาหารอาหารประเภทกันเองคือข้าวรา่แกงดีคุยให้ญาติโยมรู้ไว้ด้วยตอนนี้มาพูดกันลักษณะาการให้ทานคนที่จะให้ทานได้ต้องมีอารมณ์ประจำใจอะไรบ้าง บางทีญาติโยมแล้วท่านเห็นนั่งที่นี่ไม่ทราบมีอยู่ในตัวแต่ไม่รู้จักที่เป็นของธรรมาดา <c oughs> คนที่ยายทานก็หนึ่งความดีประจำใจในขณะนั้นคือเป็นผูดทรงพรหมิหารสี่าตบอกว่าฉันทรงไม่ได้ฉันโกรธคุณก็เป็นนั่นมันมเวลาโกรธแต่ว่าเวลาให้ทานนนไม่ได้โกรธ เห็นหน้าคนพับคนที่เราจะให้ทานมีอยู่สองประเภทคือหนึ่งคนที่เราเคยรักสองคนที่เราสงสารถ้าไปเจอคนที่เราเกลียดเป็นศัตรูกับเราไม่มีใครให้ทานก็ต้องมีจิตใจเราต้องมีเพราะเลไไม่ใช่พระอาหารหันต์ แต่คนที่ไม่เคยรู้จักหน้ากันแต่เราไม่เคยรักแต่เราสงสารเห็นก็อดจตตายจะเป็นลมตายเปิงไข่ชักแงกสงสารก็ให้ตามมีตามเกิดนี่เป็นว่าก่อนที่จะให้ทานอารมณ์ที่มาที่แรกคือหนึ่งรักถ้าเป็นคนที่ไม่รู้จักสงสารที่เมื่อให้ทานไปนแล้วเขามีกินมีใช้ตามกําลังที่เราให้ เราก็ไม่เคยนึกอิจฉาที่สิยาเขาว่าเขามีการกิมหนีพีมันเดินได้มีกำลังแม้มันทำลายทรัพย์สินของเรานี่เราไม่เคยชิดเรากับดีใจว่าเขานั่งหิวจะตายกิงข้าวก็ไปหน่อยเดียวที่เราให้กับข้าวก็ไม่อร่อยเขายิ้มแย้มจาใสมีแรงกระปีก้กระเป๋านี่เราสดชื่นตัวนี้เป็นพรม,มิหารสี่ข้อที่สามที่เรีว่าโมตุตา แล้วต่อมาเมื่อเขามีแรงมีการงานเข้าไปจากที่นั่นไปแล้วเขาไม่มาหาเราใหม่เราก็เฉยเฉยไม่คิดว่าคนนี้อากตันยูไม่รู้คุณคนแล้วถือว่าเราให้เพื่อเป็นการตัดก,กิเลสคือโลพะในจิตนี่ลักษณะของคนที่เป็นบัณฑิตก่อนที่ให้ทานเขามันมีอารมณ์อย่างนี้ประจําใจ คือในขณะที่ให้ทานะมีแน่บางคนบอกไม่ได้ฉันคุณคน,คนขี้มโหโทโสแต่ว่าอย่าลืมนะเวลาให้ทานเราไม่ได้มโหโทโสจิตใจเราสงดเมื่อรมเรียบนี่อันนี้เป็นลักษณะหนึ่งของการให้ทานแล้วก็ประการที่สองคุณความดีที่เราจะให้ทานนั้นก็ยังมีอีกตัวนี้ก็ได้เกจากคานุสติกรมฐาน เราก็ไม่มีทั้งตลอดวันถ้าบางขณะเรามีบางทีเรานั่งนั่งอยู่เห็นคนเขาอดอยากมีความยากจนคนแค้นเลี้ยงตัวไม่ไหวใจเราอาจจะคิดวันแหมอยากจะให้ทานแต่บางทีอยากจะให้ใจใจขาดแต่ของมันไม่มีกำลังร่างกายก็ไม่มีประโยชน์ที่จะช่วยเขาได้แต่ใจคิดว่าถ้ามีนี่เราจะให้จริงๆ อารมณ์คิดอย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าจานนุสติกรรมฐานจิตคิดจะบริจาคู่เสมอนี่เป็นความดีของบุคคลที่ให้ทานจัดว่าเป็นกรรมฐานไปจํจำใจเป็นการตัดโลภะความโลภอยู่ในใจและนนอกจากนั้นไซผู้ให้ทานได้มีอารมณ์เป็นสันโดษในเวลานั้นคือให้ทานแล้วไม่อยากจะแลกเข้าทรัพย์สินทั้งหลายที่มีอยู่น้อย อาจจะเป็นทองคําแหวนเพชรเหลราตามคนจนเอามาแรกกับทางของเราแล้วไม่ได้เคยคิดคิดอย่างเดียวเ,เราให้เป็นการส่งเคราะห์อันนี้แบอรมสันโดษเป็นความดีจุดหนึ่งอรรบรรดาญาโจมพุทธบริษัทเลือเพื่อนพิสุชมนเนรผู้รับฟังสัญญาณบอกหมดเวลาหมดเสแล้วนี่ครับ มันสิ้นเวลามันั้งนว่าใสการพระโดยกว่าสามสนาทีก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒน์โมคลสมบูรณ์ลผลผลจงมีแด่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี